วันนี้นะครับเป็น vlog อี พี พิเศษนะครับ จะพาพนักงานร้านเราไปฉลองกันที่ ครัวป้าบุญ ไอติมปิดตา
อย่าเพิ่งปิดมึงเข้าข้างกูมานั่ง
เป็นแบงค์พัน มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่หมดเลยหนึ่งพันบาทครับผมวันนี้ perfume กับป้าฝนไป
เฮ้ยเพลงบอกอายุเลยนะ
วันนี้นะครับเป็น vlog อี พี พิเศษนะครับ จะพาพนักงานร้านเราไปฉลองกันที่ ครัวป้าบุญ วันนี้จะมี option วัยรุ่นศรีราชา option วัยรุ่นบางแสน แล้วก็พนักงานร้านครีมนะครับผมวันนี้จะมีใครบ้างแล้วก็ใครจะร้องเพลงบ้างนะครับ คนแรกที่จะร้องเพลงเลยก็จะเป็นพี่ป๊อกครับผมขอหนึ่งบทเพลงให้กับทีมงานเราหน่อยครับขอหนึ่งบทเพลงหน่อยครับผมจากวันนี้
จะมีเรา อะไรต่อ
เราและ
นาย
นี่เจอกับสมาชิกเรานะครับพี่ป๊อกนะครับผมแล้วก็นี่น้องต้าครับผมขอหนึ่งบทเพลงครับ นี่คือจบจากเยอรมันมานะครับขอหนึ่งบทเพลงครับผม
น้ำตาขาเบ้า
<laughs> คือวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยครับน้ำตาเลยขาเบ้าครับพี่นนท์ขอสเต็ปลำหนึ่งบทเพลงครับ สมาชิกเราก็จะมีน้องนนท์น้องกัตนะครับน้องต้าน้องเอิญนะครับน้องป๊อกแล้วก็นี่น้องคิวครับไปดูครับขอหนึ่งคำคมให้กับวัยรุ่น TikTok หน่อยครับน้องคิวครับ
TikTok มีไว้กดซื้อของ แต่ถ้าคุณยังไม่มีเจ้าของให้มาคบกับผม
คิดได้ไงวะไปเจอกันที่ครัวป้าบุญ option วัยรุ่นลุยครัวป้าบุญ let's go ตอนนี้เราก็มารับ
เจ๊เพอค่ะ อันนี้ยายเพอค่ะ อันนี้ยายติมค่ะ
แล้วใครกัน แล้วก็
อันนี้ยายเบนค่ะยายเติ้ลค่ะ
ไอเบน เดี๋ยวเราจะไปที่ครัวอะไร
ครัวบ้านบุญ
วันนี้จะไปดูว่าใครมาบ้างนะครับผมไปเลย let's go
Let's go
ครบแล้วครับร้านครีมร้านเสื้อนะครับผมเฮ้ยวันนั้นใครยังไม่ได้ตังค์ไอ้ไอ้ตั๊กเฮ้ยมึงได้กันแล้วไอ้สัตว์ไอ้ตั๊กยังไม่ได้ตั๊กวันนั้นได้ทุกคนครับคนละพันสองพันใช่ไหมมีสี่แบงค์เอ้าเฉพาะวันนี้นะครับเฉพาะวันนี้คนเดียวให้คนเดียวครับเล่นเกมเพราะว่าทุกคนได้กันแล้วปิดตาครับ ตั๊กปิดตาอ้าวพี่บิวปิดตาคือวันนั้นใครได้พันหนึ่งบ้างได้พันหนึ่งทุกคนเนาะไอ้ไอได้สองพันคนเดียวนะครับ เอ้าก็ตามนั้นครับเฉพาะวันนี้ครับคือวันนั้นไม่มาเองนะวันนั้นไม่มาเองถ้ามาก็คือให้แล้วหยิบครับ อ้าวแล้วแต่ หนึ่งแบงค์ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ อย่าเพิ่ง ถามก่อน ว่าชัวร์เปล่าแบงค์เมื่อกี้
ไม่เอา
อ้าวไอ้ไอ้มึงมาฆ่าลูกน้องได้ไงวะเอาหยิบไม้ เฮ้ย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  เอายังเอายัง เออเอาไปห้าร้อย คนนี้เป็นแม่บ้านของเรานะครับ
แล้วปิดตาให้
แม่บ้าน
ไม่ต้องยุ่งกับนะ
อ้าวแม่บ้าน
มันอยากเอาแบงค์มันเอาแบงค์ยี่สิบอย่างเดียวมึง
ไม่นี่แบงค์พันกับแบงค์ยี่สิบไอติมปิดตา
อย่าเพิ่งปิดมึงเข้าข้างกูมานั่ง
เป็นแบงค์พัน มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่หมดเลย
แม่พี่โกงอ่ะ
เอาไปขี้โกงเอาไปสี่สิบบาทเออนี่คือพนักงานดีเด่นของเราอีกคนหนึ่งคือยังต้องทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ใช่ครับพี่ผมทำไปงั้นแหละครับทำทรงครับพี่
ทำทรงอะถ่ายคลิปแล้วทำทรงนะครับผมวันนี้เราก็กินกันแบบว่าของกูอยู่ไหนเนี่ยไอสัตว์
เต็มเต็ม
เต็มครับ
ด้านนู้นนะครับ
อ๋ออยู่ด้านนู้นนะครับนี่ครับนี่บรรยากาศอันนี้ร้านเสื้อครับอันนี้พ่อครับอันนี้พ่อนี่นี่อันนี้ลูกครับอันนี้คือบอสใหญ่ครับบอสใหญ่ของกูนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าใครจะเมาก่อนกันแล้วก็ใครจะร้องเพลงบ้างร้องเพลงบ้างพี่ ร้องเพลงบ้างไม่ ไป let's go ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงกิจกรรมนะครับผมนี่เราได้ใส่ชื่อทุกคนไว้ในนี้แล้วนะครับจับชื่อใครได้นะครับสองคนใช่ไหมต้องแข่งร้องเพลงกันเออเพลงเดียวพอแล้วก็คนละท่อนแค่คนละท่อนพอพอคนละท่อนปุ๊บใครเสียงตบมือเยอะกว่าคนนั้นชนะใครแพ้กินเหล้าใครชนะได้ตังค์มา
ฮะ
ให้เพอหยิบครับมาครับเอออาติมหยิบอันนึง
ฉันเป็นลูกค่ะฉันก็ต้องได้คนแรก
หยิบอันนึง มานี่เดี๋ยวป้าดูเองมา คนแรกครับคนแรกจะเป็นใครครับเตรียมไปเลยนะเฮ้ยชนะเสียงเพราะได้ตังค์นะเว้ยเออเท่าไหร่เดี๋ยวกรรมการแจกคนแรกครับ อ่านนี่ป๊อก ใครอะ อ่านไม่ออก ยายแตนเฮ้ยตบมือตบมือยายแตน ยายแตนครับคนแรกคนที่สองคนที่สอง
ยาย
พี่พี่ พี่หนา เฮ้ยยายแตนกับพี่หนาเว้ยคนละท่อนนะตบมือเอ้ย
เอาอะไร
เออเร็วๆเออ อะยังไม่ร้องร้องก่อน เออยังไง
ให้ผ่านคืนโหดร้าย อีก
ทุกคนเป็นไงครับเสียงนี้เป็นไงถ้าชอบตบมือ
ถ้าไม่ตกเดี๋ยวไม่ได้คนละร้อยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแปดคน เออเอารอดูพี่ดา
ไปอยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไร
ไปยกมือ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 พี่ดายกมือ เอา หนึ่งพันบาท
ไม่ต้องไกลเลย ไม่ไปไกลเลย ต่อต่อแล้วต่อ
มาคู่ต่อไปครับมาดูกันสาธุสาธุมานี่อ๋อหนึ่งคนครับอ่ะเปิดจับ อ่ะป๊อกถือ
ตาค่ะ
ตา พี่ต้าครับพี่ต้าพี่ต้าเจอใครพี่ต้าเจอใครอันนี้มึงจับนะไอ้ป๊อกใครครับ
พี่เอิญค่ะ
พี่ต้ากับเอิญ ไอ้ต้ากับเอิญจัดไปไปดูคู่ที่สองครับไปเพลงนี้ห้าร้อยเดี๋ยวไปรับฟังรับชมน้องเอิญกับน้องต้าแข่งกันครับไป ใครพวกมึงเวลาเวลาคนนั้นโดนมึงก็พวกเขา
เหี้ยจะร้องไห้
อ้าวตอนหุก
ความเยือกเย็นเกินใจ
อ่ะใครตบมือให้พี่ตาบ้างครับผม
อยากต้อง
เฮ้ยเอิญเก้าคนเก้าคนกดดันแล้วมึงอะ
ต่อไปโดยบ่มีเจ้า กลายเป็นคนถูกลืม
อ่ะพอพอพอเก้าคนเก้าคน
ขอบคุณครับ
ลอยเอิญลอยเอิญลอยเอิญยังยังยัง เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอาใครชอบเอิญตบมือหน่อยครับ
กี่คน
ซื้อเสียงอ่ะ
ไอ้เอ้ยอ่ะคนละสองร้อยห้าสิบ อ่ะเสมอกันอ่ะสองร้อยอ่ะสองร้อยกูเก็บไว้ ร้อยหนึ่งไอ้สัตว์เสมอ เมื่อกี้คู่ที่สองเรียบร้อยครับน้องเอิญกับน้องต้าเสมอกันคู่ที่สามครับอ้าวพี่จับมาหนึ่งใบนี่จับมาหนึ่งใบมาจับมาหนึ่งใบพี่ โอเคคู่ที่สามครับเดือดแน่เดือดแน่มึง มึงเอาเพลงอะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเอาเพลงอะไรนะ เราและนายใช่ไหม อ่ะปอน ตบมือให้ป๊อกหน่อย ไอ้ป๊อก เราและนายเราและนายเอาป๊อกถือเอามึงดูชูด้วยสัตว์ว่าชื่อมึงจริงเปล่า
เอาป๊อกจับเราจะรอคู่ใคร
ต่อไปนี่ไงเขาจับมาแล้วเขาจับมาแล้ว
โอเค
ไอ้ ไอ้ติมไอ้ ไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกลองกู กูกับไอ้ติม สี่ร้อยบาทครับเพลงพี่ป๊อกจัดไป
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จำไว้ ตลอดไป พอแล้วพี่
เฮ้ยตบมือให้ป๊อกหน่อยเฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยน้ำตาเล็ดเลยกูไอ้สัส
ไม่แล้วใครกินแพ้ใครกินเหล้าแทน
เฮ้ย
ใครกินแพ้ใครกินเหล้า
ยายแตนไง สี่ร้อย เมื่อกี้ป๊อกเต็มหอเลยนะ เจอตัวเต็งแล้ว อ้าวใครตบมือให้เต็มตบมือ เอาไปสองร้อยเสมอเสมอสองร้อย คนต่อไปครับมาคู่ต่อไปจับเลยครับเออจับมาหนึ่งติมจับมาหนึ่ง
วิตัวเอง
เพอร์ฟูมเจอกับใคร
พอภูมิกับ ฝน
ว้า เพอร์ฟูมกับฝนครับวันนี้เดี๋ยวมาเจอเพอร์ฟูมกับฝน หนึ่งพันบาทครับผมวันนี้เพอร์ฟูมกับป้าฝนไป
เฮ้ยเพลงบอกอายุเลยนะ เขารอเนี่ยร้องกลับบ้าน
ผมจะจับไมค์แล้วสอง
เออ อ้าวกองเชียร์ไปไหนหมดวะ
โดนบังคับสมัครใจ มีคนที่พามันมา
มา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไร
โอ้ สุดยอด ไอ้ใครตบมือกูให้คนละร้อยเอ้ เสียงลั่นเสียงลั่นครับใครตบมือให้คนละร้อย เป็นไงเป็นไง สุดยอดไหมลูกกูสุดยอด คนละร้อยคนละร้อยนี่เป็นไง บอกแล้วว่าใครตบมือให้ลูกกูให้คนละร้อยเออเอาไป คู่ที่สี่ครับต่อไปมา อ่ะคนละหนึ่งใบอ่ะคนละหนึ่งใบครับมาดูว่าเป็นใครครับอ่ะคนละหนึ่งใบมาเดี๋ยวป้าเปิดเองครับ
พี่ป๊อกอีกแล้ว
พี่ป๊อก พี่ป๊อกพี่ป๊อกเจอกับน้องมีนเอ้ย ตบมือไอ้ป๊อก ป๊อกเป็นไร ป๊อกได้อีกแล้วครับโอ้โห ป๊อกทั้งวันเลยวันนี้ไอ้เหี้ยรวยแล้วมั้งมีแต่คนอิจฉาไอ้สัตว์ไปร้อง
พูดไม่ค่อยเก่งแต่
นักร้องนำนำดนตรี
ใจ ถ้ารู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ
โอ้อินมากครับตอนนี้คนกำลังอินมากครับ
เธอข้างเดียว
โอเคใครน้องเมย์พอตบมือน้องเมย์หน่อยครับ เอ้ยเยอะอยู่นะแปดแปดสิบล้านเบอร์ซิเบลต่อไปนะครับมาดู เขาเรียกว่าจุดพีคของเราคนที่พีคที่สุดในงานเรานะครับคือคนนี้เป็นนักร้องคือนักร้องตั้งแต่สมัยยังเด็กๆ
บัวลอยอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหม ที่ทาง
อ่า สามร้อย
บัวจมไม่ร้องแล้วบัวจม ไม่ร้องเอาเย็นๆ
มึงก็อ่านดิ อ่านเนื้อดิ
ให้ชนะได้
ฮะ
ให้ชนะได้
มึงกินเหล้าไง
เออ
เออเสียงน้องป๊อกหน่อยครับผม
ให้ชนะเลย
อ๋อให้มินชนะเลยให้มินชนะเลย เอาเหล้ามาให้พี่ป๊อกครับ
ยี่สิบให้ยี่สิบ
อะไร
เอาเหล้ามา
เอาเหล้ามาหนึ่งหนึ่งเป๊กครับหนึ่งเป๊กต่อไปอีกหนึ่งคนนะ
ชื่อผมเยอะปะเนี่ย
ฮะ
ชื่อผมเยอะปะเนี่ย
ไม่มีเยอะไม่มีเยอะ อ่ะกินครับกินนี่แพ้เอ้ยถ่ายอยู่สัตว์กิน
เอาเหี้ยอะไรแล้ว
ไม่เอาเหี้ยเลยถ่ายเฉยไม่เอาเลยสัตว์เลยต่อไปครับโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าคู่จะคู่เอกเลยนะ
คิวกับคิว
นี่สองใบพอดีครับ สองใบพอดี
คิวกับคิวกับคิว
โก้ครับโก้อีกคนหนึ่งอายครับอาย โก้กับอาย คู่นี้ เอาเลย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่ม เอาลองดิโก้ อะ ไม่เอาแล้วกินเหล้านะ
แต่เธอคบคนใหม่
โอ้ยเสียงตบมือดังกว่าเว้ย เอาสองร้อยพอ ให้โก้ร้อยหนึ่งคู่นี้ก็ผู้หญิงก็ชนะไปครับผมเอาไปสองร้อยครับผู้แพ้ก็หนึ่งร้อยบาท วันนี้คือจะบอกว่าสนุกมากครับผมสำหรับทริปเล็กๆน้อยๆที่จะมาเที่ยวกันนะครับผมเดี๋ยววันหน้าเดือนหน้ายอดแตกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ที่ร้านไหนเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมวันนี้ก็คือสนุกมากสนุกไหมครับพี่ป๊อกครับ
สนุกครับ
ได้ทิปกี่บาทครับ ห้าร้อยเฮียอะไรกูให้แบงค์พันในสัตว์ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับร้านเราก็จะมีสี่สาขาไม่ว่าจะเป็น Option วัยรุ่นบางแสน Option วัยรุ่นศรีราชาเนี่ยจะเป็นของผมเองนะครับส่วน Option วัยรุ่นพัทยากับ Option วัยรุ่นบ่อวินเนี่ยจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไปเลี้ยงฉลองพนักงานที่ไหนกันต่อฝากติดตามไว้นะครับผมแล้วก็ฝากดูคลิปหลายๆคลิปด้วยนะครับสำหรับ Option วัยรุ่น Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รัวๆวันนี้กลับบ้านนอนเมา